เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง สวัสดีค่ะวันนี้น้องชมพู่จะพาอ่าน รู้จักคำนำเรื่องนะคะ บทที่ 3เพื่อนกัน ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อนเด็ก พาเป็นตัวโต เรา กัน เป็น เอ็กเอ็ก เพื่อนกัน ภูผา พาใบโบกใบบัว ไป หาเด็กเด็ก เด็กเด็กดู ภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็กดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอกแอก ภูผาดีใจ เรามาเป็น เพื่อนกัน